เรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหกระแสนี่ปังมากๆดังมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ถ้าพูดชื่อไปหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูยังอินและฟินไม่หายเลยไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กเนี่ยแหละค่ะถึงแม้ว่าเขาจะลาจอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่กระแสการตอบรับยังดีมากๆล่าสุดทางต้นสังกัดบอกว่าโอ้โห ถ้ายังจะฟินกันขนาดนี้เนี่ยทำ episode แบบพิเศษมาเลยดีกว่าเพื่อเป็นการตอกย้ำเพื่อเป็นการเติมเต็มความสุขให้กับคนดูเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนกับว่าเติมอรรถรสเข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกมากขึ้นและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงบอกว่าเป็น episode พิเศษโดยเฉพาะไม่ใช่ตอน 2 ตอน 3 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 นะแต่ว่าเป็นภาคพิเศษ ก่อนที่จะไปภาค 2 ก่อนที่จะไปภาค 3 เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะกระแสความสำเร็จจากซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็น Special Episode นะคะเติมเต็มความฟินเติมความสุขในอารมณ์ของการดูมากยิ่งขึ้นค่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรียกว่าเดินเครื่องเปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Special Episode ค่ะเพราะว่ากระแสการตอบรับดีมากๆแฟนๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากๆและหลงรักในตัวของโบ๊ทยงยุทธนะคะรวมไปถึงในส่วนของโอ๊ตภาสกรค่ะเรียกว่าดังเปี้ยงป้างค่ะกลายเป็นคู่จิ้นที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆบรรยากาศในการเปิดกล้องนะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามันอบอุ่นและอบอวลมากๆเพราะนักแสดงค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเรียกว่าตอนพิเศษที่แฟนๆรอคอยเนี่ยแหละค่ะผู้กำกับ ทีมเขียนบท เขาแอบ spoil มานิดหนึ่งเขาบอกว่า Special Episode นี้นะคะก็คือเป็นการเล่าต่อจากตอนจบที่ทำเอาหลายคนเนี่ยน้ำตาไหลอินและฟินในความรู้สึกนั่นเองค่ะและมันจะมีซีนเรื่องราวของความฟินเติมเข้ามาอีกเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเสริมความหวานเกินพิกัดค่ะเพื่อเป็นของขวัญเพื่อตอบแทนให้กับแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุนและ support และดูซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่างานนี้ episode นี้ไม่ธรรมดาจริงๆถามว่าพี่เล็กซี่น่าดูไหมน่าดูค่ะบอกได้แบบนี้ละกันนะเพราะว่า EP 1 นะ EP 2 เนี่ยเขา on air EP 1 on air วันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา on air ไปแล้วนะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากระแสการตอบรับดีมากๆส่วน EP 2 ค่ะเร็วๆนี้นะวันที่ 28 นี้ค่ะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห หลายๆคนได้มีโอกาสดูอ่ะแยกเป็น2แบบนะคนที่ได้ดู EP 1 แล้วต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่เล็กซี่สนุกมากมันเติมเต็มจริงๆคนที่ยังไม่ได้ดูและดู teaser หรือว่าดูการ spoil นิดๆเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห เขามีกันกี่ EP แล้วแต่ละ EP น่าดูอย่างไรบ้างนะ เขาบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมขาดูได้ทั้ง 2 ตอนนะ ถ้าสมัครเป็นสมาชิกนี่ iQIYI VIP นะคะ รวมไปถึงค่ะมีแบบพรีเมียมด้วย เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเติมความฟิน ใครที่อยากจะอินในอารมณ์นะคะ และใครเป็นแฟนคลับนะคะของน้องโบ๊ทกับน้องโอ๊ตเนี่ยต้องไม่พลาดกับซีรีส์เรื่องนี้ ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กค่ะ เรื่องราวไม่ชอบเด็กเนี่ยนะคะผู้ชมคะหลายๆคนบอกว่ามันไม่จริงหรอก มีแต่คนชอบเด็กทั้งนั้นแหละนะอ่ะเอาเป็นว่าไปดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วคุณจะหาคำตอบได้ ซีรีส์เรื่องนี้จะมาเติมเต็มในอารมณ์นะคะเป็น Special Episode ที่เป็นอีกหนึ่งโหมดของความเติมเต็มของซีรีส์เรื่องนี้นั่นเอง และสามารถรับชมแบบ uncut ได้นะบน iQIYI หรือเว็บไซต์ iq.com นั่นเองค่ะ ฝากด้วยละกันสำหรับซีรีส์ episode นี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง episode ที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยจดจำ แล้วแฟนๆ ยังถามอีกว่าพี่เล็กซี่ แล้วเขาจะมีภาค 2 ภาค 3 อีกไหมนะ เล็กซี่บอกแบบนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาให้ติดตามเพราะว่า น้องโบ๊ทกับน้องโอ๊ตก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะที่ได้รับกระแสการตอบรับดีมากๆ แฟนคลับในประเทศไทย แฟนคลับต่างประเทศก็หลงรัก แล้วก็มีบ้านคู่ มีด้อมคู่ หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าอยากติดตามผลงาน ก็รอละกันคุณผู้ชมค่ะกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นส่วนงานอื่นๆนะคะ รอติดตามได้เลยหรืองาน fan meet ต่างๆเนี่ยเชื่อว่านะคะอาจจะมีในส่วนของ fan meet ทั้งที่ประเทศไทยและอาจจะมีที่ต่างประเทศก็เป็นได้ค่ะ ก็กระแสกำลังแรงนะ ก็ต้องตีในขณะที่กำลังร้อนอยู่แบบนี้แหละค่ะ ในเมื่อกระแสการตอบรับยังไม่เสื่อมคลาย เราก็ต้องแบบจัดหนักจัดเต็ม แต่เอาเป็นว่าย้ำกันเลยนะคุณผู้ชมคะ episode Special Episode นี้นะคะก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะคะ ออกอากาศ EP แรกค่ะ วันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็ EP ที่ 2 นะคะวันที่ 28 กันยายนที่จะถึงนี้ และที่สำคัญนะสามารถรับชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ แล้วก็เวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI เช่นกันนะคะ รวมไปถึงเว็บไซต์ iq.com ค่ะ ฝากด้วยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้